อ่ะพี่เดินมาหาแม่เร็วเดินสี่ขานะ มาหาแม่เร็ว มาเร็วสี่ขานะลูกสี่ขา เออโอ้ยเก่งอ่ะ เหรอทำอะไรกัน แม่ลูกคู่นี้ เขาเป็นแม่ลูกกันนะคะเนี่ย เป็นแม่ลูกแหละหุ่นถ้าขนาดนี้หุ่นเหมือนกันถ้าขนาดนี้ดู หัวเล็กๆพุงย้อยแล้วพุงย้อย โอ้อันนี้พุงเหี่ยวค่ะแม่จ๋า โอ้อ้อนจังเลยนะ อ้อนเขาจังเลยนะ ลูกเขาเหรอ ถ้าไม่ตายเวลาหิว <laughs> นี่คือน้องดุกดิกนะคะ ที่เราพาน้องไปผ่าตัดที่ขอนแก่นโอ้กัดหมัดให้ด้วยโอ้เขามีหมัดเลยลูกนี่เป็นท่าอ้อนของเขาเวลาเขารักใครเขาชอบนี่กัดหมัดให้ด้วย ดูแลหนูดูแลให้ค่ะ ขอบคุณที่ดูแลหนูนะคะ ที่พาหนูไปผ่าตัด <laughs> ก็จะกัดหมัดให้อะค่ะ รักค่ะ ไม่รักแม่เหรอ ใครพาไปผ่าตัด ใครขับรถให้ ใคร เอาดีๆ เออ ไหนมาหาแม่ดิ มาเดินสี่ขามาให้แม่ดูก่อนเร็ว มาหนูเดิน อ่ะพี่เดินมาหาแม่เร็วเดินสี่ขานะ มาหาแม่เร็ว มาเร็วสี่ขานะลูกสี่ขา เออโอ้ยเก่งอ่ะ นั่งสี่ขาได้แล้วนะ ดูเขานั่งได้ปกติแล้วนะคะ ตอนแรกอะ
หลังก็จะอุ้มๆหน่อย
อายเขาอย่าถ่ายหลังเยอะหนูอายเขา
หลังใหญ่เหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยหนูรักเห็นไหม
ยังเห็นเป็นร่องรอยอยู่นะคะ นี่
ดู
เริ่มนั่งได้แล
ไม่ต้องรัก้ใคร
ว
นั่ง
นั่งได้แล้วนะคะ แต่ว่าดูให้ดูก่อน รอยแผลก็
นี่หาย
มองไม่ค่อยชัดละ ขนก็เริ่มขึ้นละ
นะใช้ขา
นะกัดหมัดแม่อีกแล้ว
กับข้างนี้เกาแบบว่าเกาอันนี้แหละเกาหูเกาอะไรได้
ค่ะ หนูยิ้มสวยไหมคะทุกคน
นี่
หนูยิ้มสวยไหมคะ
น้องมีเสน่ห์ตรงรอยยิ้มอะค่ะอดจะไม่ช่วยได้ยังไงใช่ไหม
ตอนนี้ ดิกคิดว่าทุกคนเป็นแม่ดิกไปหมดแล้วค่ะ
ใช่ พี่โบบอกว่าไงนะดิกรักใครพี่โบบอกว่าดิกรักคนที่ให้ข้าวดิก
ทุกคนให้ข้าวหมดค่ะ
ทุกคนให้ข้าวดุกดิกหมดเลย
ดิกเลยรักทุกคน ทำใจไม่ได้เลยที่จะรักใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ แต่ตอนที่ไปที่อะไรนะไปผ่าตัดอะ หมอบอกว่าขู่
น้องเกลี้ยว
ทุกคน น้องเกรี้ยวกราด
น้องเกลี้ยวน้องก็
เพราะว่าน้องไม่เจอใคร
ใช่น้องน่าจะกลัว
ใช่ตอนแรกเราไปรับน้องเราก็กลัวอยู่นะในใจก็จะตุ้มตุ้มต่อมต่อมจะกัดเราหรือเปล่า
จะโกรธหรือเปล่าเอาไปทิ้งไว้นาน
ใช่เอาทิ้งไว้
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่โกรธนะดีใจเหมือนเดิมกลับมาก็ดีใจเหมือนเดิมค่ะ
โกรธนะคะ ดีใจ ที่
หนูฟังค่ะ แม่คะหนูฟังค่ะแม่คุยไปค่ะหนูรู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่อง ใช่อันนี้เก่งมากเปิดประตูได้ละเก่งมาก ไม่นึกว่าแบบว่าจะฉลาดฉลาดเนี่ย <laughs> เอาตัวรอดเก่ง
ถึงหนูจะเป็นน้องจอนแต่หนูก็
เออ
เป็นลูกแม่อีกคนนึงค่ะ
ไม่จอดแล้วนะคะ
ขออนุญาตเป็นน้องสาวของพี่ขามพี่ตูมค่ะของพี่เสือน้อยค่ะ หนึ่งในสมาชิกนะคะ
ใช่
ตอนนี้เมื่อก่อนเป็น น้องจอนธรรมดา
ใช่
ตอนนี้ ขอ up level เ
เมื่อก่อนเราจะมีพี่น้ำตาลเนาะ
ป็นญาติ
น่ารักไหม รู้แต่หลังก่อน แต่หนูก็ยังเจ็บอยู่นะคะยังออซ้ออยู่ หนูเจ็บอยู่อ่ะแม่จ๋าหนูเจ็บ
<laughs> โอ้ยอ้อนค่ะอ้อน
แม่จ๋าหนูยังเจ็บขาอยู่อย่าเพิ่งให้หนูออกไปข้างนอกแล้วนะคะ
มีหนีออกไปเที่ยวนะคะทุกคน
อืม
เหมือนพอเราเริ่มหายดีแล้วก็ขอออกไปทำหน้าที่
ใช่
กับพี่เสือก่อนตามพี่เสือไปท่องเที่ยวทัศนาจร
ใช่
แล้วก็พอเหนื่อย
ก็กลับมา
ก็วิ่งกลับมาเอง
กลับมานอน
แล้วก็ เปิดประตูเข้ามาเองด้วย
ใช่
มาเจออีกทีนึงคือนอนอยู่ในนี้เรียบร้อย
นอนแล้ว เก่งมากในการเปิดประตู
เก่งมากดิ๊กโชว์หน่อยดิ๊กมาเดินโชว์หน่อยเร็วลูก
อ่ะดิ๊กไปหาเขา
ดิ๊กดิ๊กมาหานะอ้วนเร็วมา
ไปหา
ดิ๊กจ๋าดิ๊กมาเร็ว
ไป ลุก
ดิ๊กมาหานะอ้วนหน่อยมาเดินโชว์นะอ้วนหน่อยเร็วเร็วเร็วมา
ลุก ลุกก่อนเดี๋ยวไปกินข้าว
ดิ๊กกี้มา
ไปหาอ้วน
มาเร็วเร็วเร็วมากินข้าวกันมาหาน้าหน่อย
เออ เออ
เดิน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 สี่ขาสี่ขา
เดิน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 เอ อ เก่งมากเอามาหาแม่มาหาแม่
เดิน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 
เดินสี่ขาเดินสี่ขา
โอ้โหเก่งมากค่ะอันนี้โชว์นะคะว่า หนูกำลังจะเป็นปกติแล้วค่ะทุกคน
เดิน คุ้มค่าแล้วที่พาไปผ่าตัด โอเคไหมได้ใช้ชีวิตแบบ
อุ๊ยอุ๊ย
ปกติเนาะอ๋อ
รู้สึกว่าการพาดิ๊กไปครั้งนี้ถึงจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเพราะว่าตุ๊กติ๊กของเราได้กลับมาใช้ชีวิตแบบ
อืม ใช่
มีความสุขนะคะ
ใช่ปกติคุณหมอบอกว่าถ้าหมามีอายุคุณหมอก็จะไม่แนะนำแต่อันเนี้ยน้องยังเด็ก น้องมีโอกาสที่จะวิ่งเล่นได้
ใช่
เป็น10 ปี
ถ้าเราไม่พาไปน้องก็จะไม่มีโอกาสได้เดินได้วิ่ง
เราก็เลย ใช่ ใช่
น้องก็จะไม่มีความสุข
คือไปเอ็กซเรย์แล้วคือหักสองท่อนเนาะหักสองท่อนแล้วก็
ด้วยกระดูกแตกด้วย
กระดูกแตกด้วยก็ได้ผ่าตัดเอากระดูกออกแล้วก็ต่อดามตรงนี้ หมอ ก็จะแนะนำ
ตรงนี้นะคะมีรอยแผลด้วยรอยแผลดุ๊ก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 
อย่างดีใช่ ตอนแรกอะมาก็คือขาบวมแล้วช้ำเหมือนน้องโดนเหยียบมาทั้งหมดเลยช้ำหมดเลย
เป็นโชคดีที่โดนเหยียบแค่ขาเดียว
เราก็ แค่ขา คุณหมอบอกว่าถ้าแบบว่าโดนเหมือนช่องท้องเนาะน้องจะ
ขาเดียวด้วย
อาการหนัก อันนี้คือโชคดีมาก ต่อไปก็ต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะเข้าใจไหม
ตอนนี้คุณแม่ก็
ใช่
ค่อนข้างจะโรคจิตนะคะ พี่เสือเอ่ยพี่ดิ๊กเอ่ย
<laughs> พี่เสือเอ่ยดุกดิกเอ่ยจะเรียก
วิ่งต้อนขึ้นข้างบนยอดสุดรีสอร์ทอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่เพราะว่ารีสอร์ทเราจะเป็นแบบ open นะคะ เราไม่ได้มีรั้ว
เราต้องระมัดระวังเพราะว่าเราติดกับถนน
ติดถนนใหญ่
ซึ่งรถค่อนข้างที่จะขี่เร็วมาก
ใช่เมื่อก่อนน้องขามน้องตูมมาก็ไม่เคยปล่อย
ปล่อยไม่ได้ค่ะไว้ใจไม่ได้เลย
ใช่จะไม่ค่อยมาโซนนี้จะพาขึ้นไปข้างบน โซนห้องพรีเมียมไปวิ่งข้างบนเลยเพราะว่ามันไกลถนนหน่อย เรากังวลมากกับถนนเพราะว่า <laughs> มันใกล้
ไหนคะข้าวหนูอะไหนคะ
ขอชองนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มโชว์หน่อย
ยิ้มโชว์หน่อยยิ้มโชว์หน่อย
เด็กยิ้มหน่อยยิ้มโชว์หน่อยค่ะยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้แม่ดูกัน ยิ้ม อ้วน
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวให้ดุกดิกนะคะเดี๋ยวน้องจะผอมซะก่อน นี่ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตอาการของหนูให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากหนูฝากเป็นกำลังใจให้ดิกด้วยนะคะฝากดุกดิกน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะหนูขออนุญาตเป็นน้องสาว พี่ขามพี่ตูมพี่เสือน้อยอีกตัวหนึ่งนะคะ
ไป
ไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ จ้า อ่านค่ะ